Recognisable and a hit! Here's Cristiano Ronaldo. He's had a shot! He's left his man. Hits one!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมbomzaghi4นะครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับในรอบนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะข้ามการรีวิวของนักเตะคนนี้ไปได้ครับเพราะว่านี่คือ Featured Player ครั้งแรกของเขาแล้วก็หลายคนรอคอยกันมานานแสนนานนะครับจาดอนซานโชครับผมมาในรูปแบบของ Featured Player ในนามของทีมชาติอังกฤษ National Team Selection นะครับสำหรับซานโชนะฮะในเกมตอนนี้ช่วงอายุ 19 ปีครับ เมื่อเราทำเลเวลตันนะฮะจะมี Overall Stat รวมนะฮะอยู่ที่ 98 ณ ตำแหน่งปีกขวาหรือว่า RWF นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องใช้ไอเทม Special Trainer ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับการทำเลเวลตันของนักเตะอายุน้อย ถ้าจากโปรไฟล์นะครับเขาสามารถเล่นปีกซ้ายได้ด้วยรวมถึงมิดฟิลด์ตัวต่ำฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับถ้าปีกซ้ายเนี่ย94 นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแผนนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นแผนที่มีมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย LMF กับมิดฟิลด์ฝั่งขวา RMF นะฮะ ค่าพลังจะตกไปเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แผนนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวา RMF 94 ครับ เท่ากับปีกซ้ายเลยนะ ก็อาจจะ เหมาะหรือไม่เหมาะนะฮะ เดี๋ยวมันขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเกมกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันก่อนนะครับ ความสามารถในการเล่นเกมรุก 87 เท่านั้นครับ ถือว่าไม่มากสำหรับนักเตะตำแหน่งปีกนะฮะ แต่ว่าดูค่าพลังเรื่องของการครองบอลครับ ball control dribbling tight possession 99 เต็ม max ทั้ง 3 อย่างนะครับ นี่คือเทียบเท่ากับเมสซี่ มาราโดน่าเลยนะฮะท่านผู้ชม สุดยอด ส่งสั้น 97 ด้วยครับ เคาะบอลสั้นๆ 97 ครับ แต่ว่าโยนไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ 85 นะครับ finishing ค่อนข้างน้อยนะ 85 นะครับ ลูกปั่นซ้าย 93 ครับ แล้วก็ ค่าพลัง speed ครับ speed 99 อยู่แล้วนะฮะ base player เขาก็ speed 99 อยู่แล้วนะครับ speed ต้น 99 ครับ kicking power 87 ยิงค่อนข้างเบาแล้วก็อาจจะไม่ค่อยตรงกรอบเท่าไหร่ด้วยนะครับ balance ก็ 99 ครับ โอ้โห นี่คือค่าพลังเท่ากับเมสซี่ทั้งหมดเลยนะเนี่ย การครองบอล การทรงตัวนะฮะ แต่ว่า speed เร็วกว่าเมสซี่นะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าจะเป็นเรื่อง ความแน่นอนในการจบสกอร์การยิงเนี่ยเป็นรองเมสซี่อยู่หลายขุมเลยทีเดียวนะครับ มาดู skill นิดนึงครับ skill นะฮะก็มี 10 skill เต็ม max นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็น skill ความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Skip Defense Double Touch Flip Flap Cut Behind and Turn Step on Ball Control นะฮะ เพียบเลยครับ มี 5 skill ครองบอลเลยนะครับ long range drive ครับ skill ปั่นไกลนะครับ heel trick นะฮะ one touch pass นะครับ pinpoint crossing ด้วยนะครับ แล้วก็การใช้ข้างเท้าด้านนอกหรือว่าการปั่นก้อย outside curler ครับ playing style ของเขาจะเป็นปีกธรรมชาตินะครับ หรือว่า Prolific Winger ครับ สำหรับจาดอนซานโชนะฮะหลายคนก็คงคิดในช่วงแรกว่าเราคงไม่ได้เห็นเขาในนามของ Featured Players แล้วนะฮะ Base Player เนี่ยเขาเป็นนักเตะระดับบอลทองเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม คือ Featured Player จะโหดสักแค่ไหนครับ เราก็คิดจินตนาการกันมาตั้งนานแล้วนะฮะ เพราะว่าเขาเล่นให้กับสโมสรดอร์ทมุนด์นะฮะ ดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นสโมสรที่เป็น free agent นะฮะ เราก็จะไม่ได้เห็นในรูปแบบของ Club Selection หรือว่า Player of the Week อยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้นะฮะซานโชมาในนาม Featured Player ของทีมชาติอังกฤษนะฮะ แล้วก็น่าสนใจทีเดียวครับ คืออย่างที่เราเห็นค่าพลังกันไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะท่านผู้ชมซานโชจะมีจุดเด่นในเรื่องของการครองบอลนะครับครองบอลดีมากพลิ้วมากนะครับครองบอลอยู่กับเท้า แล้วก็มี skill สนับสนุนในการครองบอลถึง 5 skill อย่างที่เราได้เห็นไปนะฮะท่านผู้ชม ถือว่าสุดยอดมาก แต่ว่าไอ้ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ speed ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการครองบอลที่ดีนะฮะท่านผู้ชมดีมากด้วยนะครับ แล้วก็มี speed เต็ม max ถึง 99 speed ต้น 99 คือนักเตะในเกมนี้เนี่ยบางคนที่มีความเร็วสูงนะครับ การครองบอลเขาก็จะอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แล้วก็นักเตะที่มีการครองบอลที่สูงนะครับเขาก็จะมีความเร็วปานกลางนะครับ แต่ว่าซานโชเนี่ย speed สูงด้วยนะครับ แล้วครองบอลดีด้วย แล้วไม่ใช่ดีธรรมดานะท่านผู้ชมพลังตันทุกอย่างนะฮะท่านผู้ชมในเรื่องของความเร็วการครองบอลการทรงตัว รวมถึงมี skill ครองบอล 5 skill ท่านผู้ชมโอ้โห อะไรจะ perfect ขนาดนั้น อันนี้คือจุดดีของซานโชนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะฮะซานโชเนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยนะครับ การที่เราจะ ทำเลเวลตันเนี่ยจะต้องลงทุน Special Trainer นะฮะไอตัวการ์ดฝึกนะฮะก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม มาพูดถึงตำแหน่งกันก่อนนะครับสำหรับซานโชตำแหน่งตามโปรไฟล์ของเขาคือปีกขวา RWF นะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าซานโชเนี่ยเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวาโดยธรรมชาติครับ แล้วเขาเล่นเท้าซ้ายไม่ค่อยดีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่ายืนทางฝั่งขวาเนี่ยเราอาจจะต้องเล่นสไตล์แบบว่าเป็นการเปิดบอลนะฮะหรือไม่เช่นนั้นนะครับต้องขยับโยกเขามาเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับในคลิปนี้นะฮะจะสังเกตว่ามีบางจังหวะที่ผมจับซานโชยืนปีกซ้ายนะ จังหวะนี้ก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าเราจับเขายืนปีกซ้ายแบบนี้เนี่ยเวลาเราทำเกมหักเข้าไปด้านในนะครับมันจะไปล็อกเข้าเท้าขวาทำให้ถ้าเกิดว่าใครชอบปีกสไตล์ตัดเข้ากลางแล้วยิงเนี่ย จับซานโชไปยืนเป็นฝั่งซ้ายเหมาะกว่าฝั่งขวาครับ แต่ถ้าเราจะเน้นให้ซานโชเข้าทำแล้วเป็นตัวจบสกอร์เองนะฮะก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะดูครับ เพราะว่า finishing เขาน้อยครับ แล้วก็ kicking power น้อยด้วยครับ ดูจังหวะนี้นะฮะ จับบอลดีครับ คึงดี พลิ้วดีครับ speed ดีนะฮะ แต่ว่ายิงแหมมันไปออกบท เป็นปั่นปั่นก้อยนิดนึงนะฮะ ไปติด skill outside curler นะครับ แล้วออกกรอบไปเยอะเลยครับ มันต้องยิงแบบว่า จะจริงๆนะฮะ ดูฮะ ไม่ใช่ว่ายิงขี้เหร่ทุกลูกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไง ส่วนใหญ่มันยิงไม่ค่อยเข้ากรอบนะฮะ ต้องอาศัยลูกปั่นแบบนี้ครับ ดีที่เขามี skill long range drive นะฮะ จังหวะยิงเนี่ยเรายิงปั่นๆได้นะครับ มันจะได้หนีมือผู้รักษาประตูไป แต่ว่าการจัดระเบียบร่างกายต้องดีด้วยนะครับ จะยิงแบบปั่นๆนะฮะท่านผู้ชม
Well, the ball flight may be
แต่ 10 ลูกเนี่ยจะเข้ากรอบสัก 3 ลูก 4 ลูกได้นะ <laughs> ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เขาบุกตะลุยไปเองนะครับ อันนี้เหมาะครับ บุกตะลุยเข้าไปใช้ความสามารถเฉพาะตัวใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์นะฮะ แต่จะว่าจังหวะยิงเนี่ยทำไม่ดีครับ อันนี้จังหวะนี้ไปยืนเป็นปีกขวาครับ พอไปยืนเป็นปีกขวาเนี่ยมันไปล็อกเข้าเท้าซ้ายต้องพยายามล็อกกลับมาเข้าเท้าขวา แล้วก็ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันต้องทำใจนิดนึงนะท่านผู้ชม
Which we've all been looking forward for
ต้อง แบบว่า <laughs> เผื่อใจไว้นิดนึงนะฮะ ดูครับ speed แตะหลบอย่างสวย สวยงามมาก แต่ว่ายิงโคตรเบา <laughs> พยายามจะปั่นด้วยแต่กดเบาไปด้วยจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ มันก็เลยเบากันไปใหญ่เลย ดูฮะดูจังหวะการ
Control a bit and he's
จ้วงเท้าครับ speed ดีมากครับ ดูแตะหลบ คือผมพยายามจะฝืนไปนะ ดูซิว่าเขาจะไปได้แค่ไหนครับ fake shot วนมา วนมา ปั่น ติดเซฟ มาดูจังหวะนี้ครับ อันนี้ยืนปีกขวาครับ ปีกขวาแล้วต้องเน้นตัดบอลให้กับกองหน้า หรือว่าจะโยนเข้าไป แต่ว่าจังหวะนี้ผมจะฝืนหักเข้ามาเอง ดู speed ครับ speed ยังได้อยู่โอ้โห
They've got it back
อย่าฝืนครับ อย่าฝืน เวลาเล่นจริงๆ อย่าฝืน อันนี้ผมเพียงแค่จะรีวิวให้ดูว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหน ถ้าจังหวะเป็นการ speed แล้วจังหวะนี้ยิงดูครับ โอ้ ถ้าเป็นนักเตะคนอื่นอาจจะเข้าไปแล้วนะ นี่ขนาดล็อกเข้าเท้าขวานะฮะ
Couldn't steer him on target.
อุตส่าห์หมุนวนมาอย่างสวย
Everything else was
พลิกครับ พลิกสวยดูฮะ
up there.
ตรงไหนตรงนั่นครับ <laughs> มาดูจังหวะนี้ครับ อันนี้ยืนปีกขวานะฮะ
Sancho.
ดูครับ ดูการ
Quite a run, and he's not done yet.
ครองบอลดู speed ดูเชิงของเขานะฮะ บอลเนี่ยติดเท้า ดีทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม
Nice touch.
เลี้ยงดีครับ speed ดีครับ โอ้โหทำอะไรก็ดีหมด แต่ว่ายิงครับ อันนี้พยายามที่จะยิงโดยใช้เท้าซ้ายนะฮะ จังหวะแบบนี้ถ้าเป็นเมสซี่น่าจะไม่เหลือครับ
I would say it was worth a try.
แต่ว่านี่คือซานโชครับ เขาไม่ได้ถนัดเท้าซ้ายด้วย แล้วก็ finishing กับ kicking power ไม่ดีด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมี skill long range drive ก็ตามนะครับ แหม น่าเสียดายจุดนี้ครับ
Eriksen
มาดูอีกจังหวะหนึ่งนะครับ อันนี้ยืนปีกซ้ายครับสลับกันไปมานะฮะ
hoists it forward. He's left
ดูครับ ตัดเข้าไปด้านในสวยครับท่านผู้ชมแล้วยิง ปั่น โอ้โห อันนี้จะเรียกว่าฟลุกก็ได้นะ <laughs> ปั่นสวยยิงสวยครับ โอ้โห ชนสามเหลี่ยมเสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามครับ นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ปีกยิงหักเข้าไปยิงบ่อยๆนะฮะ ยืนปีกซ้ายดีกว่าครับ
Effortlessly.
ดูฮะ ปั่น โอ้โห เข้ามุมดิกเลยฮะ
Because that
ติดสามเหลี่ยมครับ
over the place, I would
หักเข้าไปอย่างสวยงาม ของบอลดีอยู่แล้วนะครับ speed ดีอยู่แล้วนะฮะคล่องตัวดีอยู่แล้วนะครับ ล้มยากครับแต่ต้องเผื่อใจนะฮะ จังหวะยิงจังหวะดีๆเนี่ยอาจจะมีไม่มากนะฮะท่านผู้ชม อันนี้จังหวะยืนปีกขวาครับ ผมจะเล่นเป็น
Not easily
การโยนเข้าไปนะฮะ ดูครับโยนดีนะครับ เพราะว่าเขามี skill pinpoint crossing ด้วยนะครับ เป็น skill โยนนะฮะ
Back of that, that's how you play on the counter.
ดูครับ สวยครับ ชงให้กับแรดฟอร์ด แต่ว่าส่งแบบลูกเปิดลูกโยนอาจจะไม่ค่อยแม่นนะฮะแต่ว่าส่งลูกเลียดดีครับดูครับดูการคึงโอ้เล่นมันทีเดียวครับ fake shot หนึ่งทีดูฮะ คล่องมากผิวมากโยนอีกทีหนึ่งเนี่ยครับถ้าจะเล่นปีกขวานะครับต้องจังหวะเป็นการโยนเข้าไปดีกว่านะครับหรือว่าตัดเข้าไปให้กับหน้าเป้าดีกว่านะฮะ
Got to stop
ถึงจะดีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราล็อกแล้วตัดเข้ามาเนี่ยมันจะไปล็อกเข้าเท้าซ้ายแล้วยิงไม่ค่อยดีครับ อันนี้ปีกขวาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาคึงครับคึง แล้ว skill ครองบอลมีเพียบครับไม่ต้องกลัวฮะ แตะเข้ามาด้านในอ่ะมันต้องเข้าเท้าซ้ายครับแบบนี้ดูครับยิงไปไหนก็ไม่รู้
Oh, just lacked
<laughs> จะพยายามให้เห็นความแตกต่างนะฮะจะให้พยายามให้เห็นจุดดีแล้วก็จุดด้อยของเขานะครับ ดูฮะถ้าเป็นเมสซี่น่าจะไม่เหลือครับแบบนี้
Forward it goes.
มาดูอีกจังหวะหนึ่งครับอันนี้ยินปีกซ้ายครับ
Ronaldo plays it out to the wing.
รับ บอลจากโรนัลโดมา ดูฮะ speed หนีเนี่ยกระชาก
Nice touch.
สวยงามครับดูฮะคึงสวยครับมี skill ฟิปแฟบด้วยนะฮะดูฮะ นี่โยกครับโยก โยกแหมเสียดายไม่มี master turn หรือว่าซีดาน turn ด้วยนะไม่งั้นจะสวยมากอ่ะพยายามแต่งแล้วปั่น long range drive แต่ว่า ไม่ค่อยเข้าข้อเท่าไหร่นะ มุมไม่ค่อยดีด้วยครับอย่างที่บอกครับถึงแม้ว่าจะยืนปีกซ้ายแล้วล็อกยิงเข้าเท้าขวาก็ตามนะครับแต่ว่า finishing เขาไม่ดีครับแล้วก็ kicking power เขาก็น้อยครับ เพราะฉะนั้นต้องทำใจนิดนึงนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมจะจับเขาไปยืนแบบไหนแล้วก็เล่นแบบไหนมากกว่าครับดูฮะ double touch ครับแตะมาแหมเสียบอลไป
And the chase is on.
แต่ว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องครับจะให้ดูต่อเนื่องครับ คล่องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับคล่องมาก ดูฮะมานี่ครับแตะเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่ง
Sancho finds an outlet.
เนี่ยหลายคนชอบเล่นจังหวะแบบนี้นะฮะใช้ปีกตัดเข้าไปแล้วยิงนะฮะแต่ว่าถ้าใช้ซันโชแตะเข้าไปแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องทำใจเผื่อใจไว้นิดนึงนะฮะยิงไม่ดีครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไปล็อกเข้าเท้าซ้ายแบบนี้นะครับ มาดูจังหวะแถมนิดนึงครับมาไหลแทงทะลุช่องมาสวยครับ แบบไหนครับจังหวะนี้จะเล่นแบบไหนดีล็อกโอ้โห คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะ ตัดสินใจช้าก็แบบนี้อันนี้ปีกซ้ายครับปีกซ้ายต้องวนเข้ามาวนเข้ามาพยายามที่จะวนเข้ามาครับ มี balance สูงนะฮะล้มยากนิดนึงครับแตะเข้ามาครับแตะเข้ามาโอ้โหได้ฟาวครับ สวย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 คือต้องเล่นจังหวะแบบนี้ครับแตะกระชากแตะกระชากนะฮะท่านผู้ชมแล้วครองบอลดีๆฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นในออนไลน์เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าจังหวะการหักหลบหรือว่าเลี้ยงหลบครองบอลเนี่ยมันต้องอาศัยเน็ตดีๆนะท่านผู้ชมต้องลื่นๆจริงๆนะฮะถ้าไม่ลื่นนะครับผมมีหน่วงนะครับอย่าเล่นแบบนี้เด็ดขาดครับเสียบอลง่ายที่สุดนะฮะท่านผู้ชม
Bundled over, that is a
แล้วอย่างหนึ่งครับผมเจ็บง่ายครับที่ผมรีวิวไปเนี่ยซานโชเจ็บไป2ครั้งนะท่านผู้ชมต้องออกไปปฐมพยาบาลนอกสนาม2ครั้งเลยทีเดียวจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะหนึ่งที่เจ็บนะฮะ
League, and they look
แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจมากๆอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า base player เนี่ยก็เก่งแล้วนะฮะท่านผู้ชม แล้ว featured player เนี่ยก็เก่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับ แต่ว่าเขาก็มีเอกลักษณ์เขาก็มีสไตล์ของเขามีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะงัดจุดเด่นออกมาใช้ได้มากแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Dragging on now, what can they conjure from here?
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ